สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับ decklist Star Dragon World สายหมากรุกนะครับ ก็เริ่มกันที่ใบแรกกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับ Lost Knight Neroland นะครับ ก็ใบนี้จะใส่ไว้ สี่ ใบครับ เป็น buddy หลักนะครับ skill ก็คือค่า call cost ก็คือนะครับจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะครับ Counter Act ควบคุมใน turn ของเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากจ่ายนำการ์ดใบนี้ไปวางไว้บนช่องซ้ายหรือช่องขวาของคู่แข่งที่ว่างอยู่นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่องที่วางไว้ การ์ดช่องนั้นน่าจะถูกยึดหรือถูกควบคุมครับ และเมื่อจบ turn ของเราถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องควบคุมนะครับ ยิงสอง damage ครับ แล้วก็มี soulguard ครับ ใบนี้ใส่ไว้สี่ใบครับ ต่อไปก็จะเป็นราชันอสูรแห่งแขนพิสดารจีอุนนะครับ เป็น Omni Lord นะครับ call cost นะครับนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับ และจ่ายหนึ่ง gauge การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ต่อและต่อจำนวน Omni Lord ใบอื่นหรือ monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมที่เป็นไซส์หนึ่งไซส์ของการ์ดนี้ลดลงหนึ่งและการ์ดนี้ได้รับ power บวก สามพัน critical บวกหนึ่งนะครับ มี penetrate และก็ soulguard ครับ ต่อไปราชันหมัดแห่งพลังลูกผู้ชายเบิร์นโนวานะครับ เป็น Omni Lord ครับ call cost จ่ายสอง gauge Counter Act ในระหว่าง turn ของคู่แข่ง call การ์ดใบนี้จากมือเรา โดยจ่ายค่า call cost นะครับ หากทำการ call ตอนที่มีพลัง ห้า หน่วยหรือต่ำกว่านะครับ พลังชีวิตเราได้เพิ่ม สาม หน่วยครับ แล้วก็มี Triple Attack ครับ ก็ใบนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะใส่มาครับ ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีก็เลยใส่ติดมาไว้ใบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราไปดูใบต่อไปครับ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ King Lost Soul Scepter นะครับ call cost นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับ ถ้ามี monster ที่มี ถ้ามี monster ที่อยู่ในช่องควบคุมบนสนามนะครับ ใช้การ์ดนี้ลดลงสองนะครับ ต่อจำนวนการ์ดที่ควบคุมในช่องเราหนึ่งใบนะครับ การ์ดนี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งต่อไปเป็น skill Act ครับนำ monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือ สามารถใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็มี skill soulguard ครับ ใส่ไว้สามใบครับ ต่อมาเป็น Bishop g i a r o m e s นะครับ Counter Act นะครับ ควบคุมใน turn ของเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากจ่ายนำการ์ดนี้ไปวางไว้ช่องซ้ายหรือช่องขวาของคู่แข่งนะครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่อยู่ในช่องการ์ดที่วางไว้นะครับ การ์ดนั้นจะกลายเป็นช่องควบคุมครับ ก็ช่องควบคุมก็คือจะกลายเป็นสนามของเราแต่และไม่สามารถวาง monster ใบอื่นได้นะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือถ้ามีช่องควบคุมอยู่บนสนามเรา monster ทุกใบ บนสนามเรา power และ defense บวกอย่างละ สามพัน นะครับ ใส่ไว้ สี่ ใบครับ ต่อไปเป็น Knight Argento Lance นะครับ ใส่ไว้ สี่ ใบ Counter Act ครับ ควบคุมใน turn นี้เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าหากจ่ายนำการ์ดนี้ไปวางไว้ช่องซ้ายหรือช่องขวา ของคู่แข่ง ที่ว่างอยู่นะครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่อง ที่วางไว้นะครับ ช่องนั้นก็จะกลายเป็นช่องควบคุม และเมื่อจบ turn นะครับ หากเราหากการ์ดใบนี้อยู่ในช่อง ที่อยู่ในช่องควบคุมนะครับ ก็จะได้ gauge ได้ heal แล้วก็ได้จั่วนะครับ ต่อไปใบนี้ครับ พรแวเดสเปียนะครับ เมื่อดักเมทัล ในช่องควบคุมของเราถูกทำลายนะครับ เราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใส่ไว้สี่ใบ ต่อไปเป็น แกนมาแกนมาสเตอร์เคนนะครับ ใส่ไว้สามใบ มี skill Counter Act ครับ เลือก monster ดักเมทัลหนึ่งใบบนสนามเรา จากนั้น rest การ์ดใบนี้ แล้วก็ stand การ์ดที่เลือกนะครับ ถ้า stand ในการ์ดช่องควบคุมนะครับ สามารถยิงความเสียหาย สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้หนึ่งหน่วยนะครับ ต่อไปเป็นไม้ตายนะครับ End Game Study นะครับ ค่า cast cost นะครับ จ่ายสอง gauge stand ดักเมทัลทุกใบบนสนามทุกใบในช่องควบคุมของเรานะครับ จากนั้นเราเข้าถูก Attack Phase อีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ใส่ติดวาไม้สองติดมาไว้สองใบ Prismatic Blaze นะครับ ไล่การ์ดนี้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น เคาน์เตอร์ดูการ์ดใบบนสุดของกอง การ์ดเราเท่ากับจำนวนครั้งที่คู่แข่งสั่งโจมตีนะครับ และนำการ์ดหนึ่งใบที่ดูเข้าช่อง gauge ครับ และนำไม่เกินสองใบขึ้นมือ และนำที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ดนะครับ หาก และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย เราสามารถไล่ได้ turn ละครั้งนะครับ เลยติดมาไว้สองใบครับ ต่อไปเป็นใบนี้ครับโจโตเกียวแกมบิดนะครับ สามารถใช้งานได้ถ้ามี Dark Metal อยู่บนสนามนะครับ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สามารถไล่ไล่ turn ละครั้งนะครับ skill แรกนะครับ เลือก monster ทั้งหมดบนสนามของแต่ละฝ่ายกลับขึ้นมือครับ อีก skill นึงก็คือเคาน์เตอร์นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ แล้วก็จั่วการ์ดตามช่องที่ถูกควบคุมนะครับ ต่อไปเป็น Star Star Believer นะครับ Cast Cost นะครับ ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเรา เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย แล้วก็จั่วการ์ดสองใบไล่ได้ไล่ได้ turn ละครั้งนะครับ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ Fate Shield Chain ครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อเมื่อจบการต่อสู้ครั้งที่สามใน Attack Phase ของคู่แข่งเท่านั้น เคาน์เตอร์จบ Attack Phase นั้น ต่อไปเป็น เซจิคิโด Defense นะครับ เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้นะครับ เลือก Dark Metal หนึ่งใบบนช่องควบคุมของเรานะครับ ใน turn นี้หากการ์ดนั้นถูกทำลายจะการ์ดนั้นจะอยู่ในสนาม แล้วก็อีก skill นึงคือนำ monster Dark Metal ในช่อง drop ของเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับ ต่อมาเป็น Queen Size Castling นะครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อใน turn ของคู่แข่งนะครับ และบนสนามเรามี Dark Metal อยู่นะครับ เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีต่อ แล้วก็ต่อช่องควบคุมของเราหนึ่งช่อง เราได้รับพลังชีวิตสองหน่วย ก็คือถ้ามีช่องควบคุมสองช่อง เราก็จะได้รับพลังชีวิตสี่หน่วยเลยครับ ต่อมาเป็น Star Jack Boot นะครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเรามีเจ็ดหน่วยหรือมากกว่านะครับ นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge ครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบสามารถไล่การ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งครับ ต่อไป Star Alternative นะครับ Cast Cost นะครับ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้นะครับ อันแรกนะครับ นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ช่อง gauge และอีก skill นึงก็คือนำการ์ดในช่อง drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul ของ monster หนึ่งใบบนสนามนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้จะติดไว้อย่างละสองใบครับ ต่อไปเป็น Shining Lane นะครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งไล่การ์ดเวทมนต์ในใน turn คู่แข่งนะครับ Cast Cost นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังไล่ครับ แล้วก็มาร์คมาสบาเรียนะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งนะครับ เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ครับ ติดไว้สามใบ ต่อไปก็เป็น Time Shell นะครับ หากพลังชีวิตเรามี สาม หน่วยหรือต่ำกว่า เราสามารถร่ายการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า Cash Cost นะครับ Cash Cost จ่าย สอง gauge และพลังชีวิต สอง หน่วย จั่วการ์ดสองใบ ร่ายได้ turn ละครั้งนะครับ ก็ตัวอย่าง list ก็จะมีประมาณแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ